ว่าลองอุกอุกอุก
สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเพชร หัวเด่นเก้าสิบเก้าวันนี้สึกจะอยู่ในครัว ทำกับข้าวไปด้วยครับ วันนี้ก็จะกินชะอมทอดกับกะปิเอ้ยเขาเรียกอะไรวะ
เนี่ย
ตาม ตามน้ำพริกกะปิกับ ชะอมทอดไข่เออนั่นนี่มันอาจจะมีเสียงครกนะเสียงครกเสียงพัดลมเสียงกระทะเสียงหม้อเสียงไหปนไปกับเสียงปืนโอ้โหมันครักครุ้นไปด้วยสงคราม แห่งดินปืน และกลิ่นกะปิเต็มครัวเอาละครับเดี๋ยวเราไปเล่นกันดีกว่าวันนี้ผมจะลองเล่นเป็นสไนเหมือนเดิมครับ ไม่ได้เล่นมานานนะสไนเล่นใหม่ เหมือนเด็กเล่นใหม่เลย
เอาเผ็ดไหม
โอ้โหแค่นั้นก็เผ็ดแล้ว โหพริกเป็นเนื้อเลยจะกินเข้าไปยังไงอะ
ไม่เยอะ
โอ้ยพี่กินไม่ได้หรอกนะ บอกเลยเลยถ้าใส่
เปลี่ยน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 ไหม
โอ้ ถ้าใส่พริกขนาดนั้นนะรับรองได้ว่า โน ไม่กินกินไม่ได้
อันนั้นแล้วบอก
โอ้โหเอาออกเถอะ สามเม็ดก็จะตายแล้ว
ออกก็ได้ด้วย
ใส่กระเทียมไปยัง
มาแล้ว
เอาออกไป โอ้ไม่รู้อะแต่พริกมันเยอะเกินอะมันกินไม่ได้มันมีใครกินได้หรอกที่เนี้ย
ทำไมอ่ะที่นี่ไม่กินเผ็ดเหรอ
เขาไม่กินเผ็ด
โอ้โห
เน้นเผ็ดเยอะโอ้โหเผ็ดมากเผ็ดแบบ พริกกะปิที่เนี้ยสามเม็ดพอ
ฮะ
เออ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อือฮึ
โอ้
หน้ากันนั้นก็เสด็จแล้ว
เนี่ย เอาออกก็ได้ตำใหม่
ถูกต้อง
ฮะ
ถูกต้อง
ตำใหม่
อืม
โอ้ครกมันไม่ใช่ครกหินนะเนี่ย
แม่ก็เอาพริกออกแล้วก็ เป็นอะไรวะขางอะไรวะ
ให้บันทึกใหม่เลย
มามามันคือธรรมชาติ
โอ้โห
พี่มันพวกธรรมชาติ กูจะแม่นไหมศูนย์เจ็ดกูเนี่ย
ไปเนาะ โทษนะ หนูก็น่าจะ
เหยื่อรายแรกมายิงคว่ำ โอ้ยที่ อาร์ พี จี ใครมาจากไหนวะ ศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ด อืม อืม
โอ้
ยืนเฉย อืม ยิงได้ตัวเดียว อืม คนเยอะอะ นี่จะหาว่าใช้คำหยาบคายกับผู้เสียชีวิต
เดี๋ยว รู้เลย มันทำเป็นน้ำจิ้มก็ได้
อืม
พอไหมเนี่ย
อืม
มันน้อยไปแล้วมันน้อยไปแล้วไม่พอ
อ๋อ สไนป์ไม่ตายเพราะลูกปืนครับ จะตายเพราะพริกขี้หนูเนี่ย
ไม่เยอะเลย กี่เม็ดไม่รู้นะไม่ถูก
เอาจุดแก๊สแล้ว ติดไข่ยัง
มันล้างไม่ออก
อ๋อเหรอ
กระทะความหนู
อ๋อ
เขาบอกว่าให้เอาน้ำใส่กระทะแล้วก็
อืม
ให้น้ำมันร้อนๆแล้วก็คนออก
อืม
อืม เขาสอนมา
อืม
เราก็เลยทำตามเขา
แต่พี่มีวิชายิงแง่ง่ายกว่านี้
อย่าเพิ่งอัดคลิปไปห้ามพูด มันไม่ได้อัดคลิปมันเหมือนแบบว่าคุยอ่ะ
เอ้า
อย่าอย่าตามสไตล์ดิ มันไม่โอ
คราวนี้เขาดูคลิปพี่ก็เพราะว่าพี่มันสไตล์ตามสไตล์ตามสบายไง
โอ้โห หน่อแล้วแต่เฮ้อะ
อ่ะคลิปเคร่งเครียดใครอยากดู
หนูหนูจะหนูจะเงียบเลยนะ ไม่โม้หรอก
ใช่ไหมครับท่านผู้ชม
ไม่ใช่ เขาต้องการ
อัดคลิปแบบเงียบๆบรรยากาศแบบอ่า นี่คือคลิปนะครับ อันนี้คือ Mortal Kombat ไฟนะครับ อันนี้คือการ จะดักยิงคนนะครับ มันก็คงจะไม่สนุกแหละ <laughs> เพราะเราเล่นเกมครับ ไอ้เหี้ยโดนมาแล้ว ไอ้สัตว์ นั่น ไปไหนเลย เหยื่อกู กูว่าเดี๋ยวขึ้นมายิงกูเนี่ย ได้ ยังไงกูก็ไม่ยอมตายเพราะคนอื่น กูยอมตายเพราะลูกระเบิดกูเอง
ขอจานหน่อยถ้วยถ้วย
นั่น อืม โอ้ ไอปาปิก้า แดกลุมกินโต๊ะกูเลยมึง ได้ ลุมเหรอ สัตว์นี่ยิงหัวแม่ง ยูฮู เต็มหน้า มึงทำไมเนี่ยมึงทำไมเนี่ยมึงจะทำไมเนี่ยมึงจะแทงกูเหรอมึงจะแทงกูเหรอกูแทงมึงก่อนที่ไอ้ควาย <laughs> โทษทีนะครับถ้าเกิดพูดใจหยาบคาย หรือว่าท่านผู้ชมที่เป็นคนดูคลิปผมแล้วเสือกโดนผมแทงเมื่อกี้นี้ก็ขออภัยครับ พอดีว่ามือมีดมันไวไปหน่อยต้องโทษมีดนะครับ ไม่
เหรอ
ไม่ใช่ดวงคุณซวยนะครับเป็นที่ มีด มีดมันซวยครับคุณวิ่งมาชนมีดผมเองครับ คุณเลยซวยไอ้ยะ อืมหัวใครวะ ทำไมนะมึงจะตั้งป้อมทำไมนะ โอ้ยหงายท้องเจ็บไหมนะ กูรู้กูรู้ว่ามึงจะมาเอากูอีกอ่ะ กูก็แทงมึงไงกูก็แทงเลยเช็คคออีก อุ้ยอุ้ยสัตว์ อืมอืมอืม เป็นไงมันก็โดนเขายิงงานคว่ำ อืม เหมือนกูจะโดนยิงแล้ว
เหมือนหนูพูดคนเดียว
โอ้มันมายิงจากด้านหลังเล่นสไนนี่ก็ดีอย่าง
ขอถ้วยหนึ่งใบ
อืมเดี๋ยว จัดไป เกิดส่วนไหนของโลกเหรอ สไนต้องหาแดกที่สูงครับ ที่ต่ำไม่ได้กิน เจอแล้ว นั่งซุ่มเหรอ
บ้านนี้กินแก้วอะ
โอ้โหเฮียใครยิงกูวะ
ขอโทษที่ถาม รู้ว่าบ้านนี้กินหวาน
อือหือ
โอ้ยถ้วยแค่นี้จะเอาพอไหม
ได้
โอเคต้องมา อุ้ยกระเด็น ไม่อยากลงโอ้ย
อืม น่าจะเป็นที่เน็ตแล้วล่ะ
น้ำน้ำปลาอยู่
เอ้ยชะ ชิดคอครับ มันเป็นที่เน็ตอ่ะ มันจะยิงอะไรกูวะ
ปลาหมด เพชรน้ำปลาอยู่ตรงไหนอะ
หืม
น้ำปลา
มันปลาอยู่ข้างนอกมั้งเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องไปเอาให้
อืม อะไรอ่ะ งง งงมาก มันคืออะไรวะ มันคือแบบว่า เน็ตช้า เน็ตไหนค่าได้แค่เจ็ดคน อือหือ หรูมาก เลิศมาก ก็เดี๋ยวผมตัดคลิปคลิปนี้ก่อนครับ แล้วก็ เดี๋ยวลงคลิปต่อไปต่อเลยครับ ครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ